ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการ ถอดรื้อตู้แอร์ครับ เนื่องจากรถคันนี้ลูกค้า จอดไว้หลายวันครับแล้วก็มีหนูเข้ามาในรถครับแล้วออกไม่ได้ครับ ก็เสียชีวิตครับ ก็กลิ่นเหม็นมากครับเปิดแอร์ไม่ได้เลยครับกลิ่นแบบแรงมากครับ ก็คาดว่า ตายมาหลายวันแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาล้างทำความสะอาดครับ เพื่อดับกลิ่นหนูที่ตายในรถครับ ก็ขั้นตอนในการถอดรื้อรุ่นนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะถอด รื้อคอนโซลยกออกมาครับแล้วก็ ดึงตู้แอร์ซึ่งอยู่ภายในครับออกมา ล้างทำความสะอาดครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ทีมช่างเราก็กำลังถอดหรือ คอนโซลครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนในการยกคอนโซลครับ
หน้าไฟหน้าไม่มี
ครับก็คอนโซลเราก็ยกมาวางไว้บริเวณเบาะรถเนี่ยครับ ก็ตู้แอร์ก็อยู่ภายในเนี่ยครับ ครับหลังจากที่เรายกคอนโซลออกครับก็ จะเห็นตู้แอร์บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะถอด แล้วก็ยกออกมาเพื่อแกะดู แล้วก็ทำความสะอาด ภายในตู้แอร์ครับ ครับภายนอกเราก็จะถอด แป๊บแอร์ครับจุดเชื่อมต่อเข้าตู้ครับบริเวณนี้ครับ ครับเราก็ยกตู้แอร์ออกไปแล้วครับ ครับภายในรถก็ ฝุ่นค่อนข้างหนาครับ เดี๋ยวเราจะเป่าฝุ่นทำความสะอาดภายในให้ลูกค้าด้วยครับ อันนี้ครับเรามาดูตู้ไอ้หนูหนูที่ตายครับเนี่ยครับ มีประมาณสามตัวครับนี่ กำลังเน่าเลยครับลูกหนูครับเนี่ยครับ ก็สาเหตุเกิดจาก รถจอดไว้หลายวันครับแล้วก็บริเวณนั้นอาจจะมีพงหญ้าครับหนูก็เลยเข้ามา ในรถได้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะปิดช่องรับอากาศภายนอกให้ลูกค้าด้วยครับกันหนูเข้า นี่ครับ ครับก็มาดูสภาพตู้ครับ ก็ตู้แอร์คันนี้มีจุดรั่วซึมด้วยครับบริเวณนี้ครับ ก็เราเลยแจ้งให้ลูกค้าทราบครับลูกค้าก็ บอกว่าให้เราเปลี่ยนตู้แอร์ไปได้เลยครับ นี่ครับก็ตามสภาพครับอายุรถก็ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับ ครับเรามาดูตู้แอร์ครับ ก็คันนี้ลูกค้างบจำกัดครับก็เลย เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นตู้เทียบก็ได้ครับไม่ต้องแท้ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ นะครับ ทางร้านเราก็มีการรับประกันให้ลูกค้าครับ นี่คือตู้เดิมครับ ครับขั้นตอนการฉีดล้างเปลือกตู้แอร์ครับ ก็ทำการปิดช่องรับอากาศภายนอกครับ กันหนูเข้าแล้วก็กันกลิ่นภายนอกครับเข้ารถครับ ตอนการทำความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับ ก็ฟองน้ำที่เปื่อยยุ่ยเราก็เปลี่ยนให้ทุกจุดครับ ครับก็ตู้แอร์เราก็ หลังจากที่เราเปลี่ยนเราก็ยกกลับมาใส่ตำแหน่งเดิมครับ ก็พร้อมที่จะประกอบคอนโซลกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็มแล้วครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องปกติครับ ก็ค่าเกจครับ สองโลก็ประมาณสามสิบครับ อา pressure ประมาณสองร้อยห้าสิบครับก็ค่อนข้างสูงนิดนึงครับเดี๋ยวรอ รอบฟรีปั๊มทำงานครับถึงจะลงครับ ก็มาดูงานประกอบภายในครับ ก็งานประกอบ ทางนั้นเราก็ นี่ครับ ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับ ครับ มาดูอุณหภูมิตอนนี้ครับก็ประมาณ แปดจุดเจ็ด ครับก็ลดลงต่อเนื่องครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ หนูเข้าไปตายในรถครับทางร้านเราก็จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยครับ ก็ฝากกดติดตามผลงาน ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าด้วยนะครับโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านเราได้เลยครับร้านเราก็จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม